ถึงวัดใหม่ยายแป้นแสนสุขล้น บางขุนนนท์งามสล่างบางกอกน้อย จากอดีตมากมีที่เลิศลอย สองร้อยห้าสิบสาม ปีทวีคุณ พระพุทธองค์ทรงนิพพานไปนานแล้ว ประทีปแก้วคือพระธรรม
เศียรพระประธาน
ยังนำหนุน องค์พระพุทธปฏิมาสง่าคุณ
ประจำอุโบส ถ วัดใหม่ยายแป้น
ใจ อบอุ่นได้บูชาทุกคราไป
เส สัง มังคตา
อุโบสถวัดใหม่ยายแป้นนี้
อาจา
จะเป็นดั่งอนุสาวรีย์ที่ยิ่งใหญ่
มา เอาตั้งอธิษฐาน
เป็นนิยามความศรัทธา
นะอย่าเพิ่งกินนะโยมอธิษฐานก่อน
มาร่วมใจ
อ่าสาธุไม่ทันนะโยมเอ้ย
สถิตไว้ คู่พระศาสนาอย่างถาวร
แล้วก็ญาติโยม
อนุโมทนาสา
คหบดีพูดไหมจ๊ะ
ธุ สาธุกับเจ้าภาพทุกท่าน
โยมแบ่งกันนะจ๊ะอย่าไปเอาคนเดียว
ร่วมเททองหล่อพระประจักษ์ชัด
อ่า
ร่วมยกวัดยกจิตอุทิศถวาย ร่วมบูชายิ่งไว้ทั้งใจกาย
เรื่องว่าเรา ไป
ร่วมพิธีทั้งหญิงชายให้โชคด
รถทะเบียีนที่เป็นฝ่ายเตรียมการในพิธี ทำบุญบูรณะอุโบสถทั้ง